สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับในเกมผีหมูครับ
ข้าว
ไอ้อ้วนหมูครับ
คุณอายุ
ไม่เลยสปาเกตตี้
เท่าไหร่ เราอายุเก้านะ
ตั้งแต่นี้เลย หน้าโรงเรียนอ่ะ
อ้าว
ตอนแรกก็ได้แกไม่ต้อง
เฮ้ย เราอายุเก้าจ้ะ
ทางเรียนไปทางเรียน
ไหนอะ โอเคเก้า
นั่งกินข้าวไหมอ่ะ
ไม่กำลังได้
เพราะว่าถ่ายคลิปอยู่ก็จะ
กดเลย
สปาเกตตี้อย่างเดียวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เกมอะไรอะ
ผีตีเมื่อกี้
สปาเกตตี้อย่างเดียวค่ะเอาโฆษณาอีก
ไม่ใช่ว่าใส่ก่อน
มันก็เอาสปาเกตตี้
แล้ว
อันนี้เป็นขบวนที่ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน
เอาคาโบนาร่าหรือว่ามะเขือเทศ
มาแล้ว
ต้มยำอ่อนกินนะต้มยำอ่อนกิน ก็เดี๋ยวจะโทษใหม่
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้
ไม่จะมี
เสียงน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออไม่เลยไม่ที่จะโตคืออะไร
ไม่คืออะไรอ่ะ
อะไร มันต้องอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย น่ากลัวเราว่าเราสำรวจ เสียงมันอะไรจะร้องขนาดนั้น
ไปดิไปดิไป ครับพี่มาแต่ชานะ
ตรงนี้ต้องใช้กุญแจสิ เราแสดงว่ามันจะไม่ได้
แรกแบบนี้
ให้วิ่งพร้อมกัน เราว่า เราต้องเปิดประตู หลอนเอ้ย โอ้ยเสียง เสียงเราต้องวิ่งหนี น่าจะได้ยินแน่ ตรงนี้คือทาง โอ้โหช็อตกรัน โอ้ยกระรีบสิวะ สีปีเท้า โอ้ย ไม่รู้ว่ามันจะจะ เมื่อกี้นะคะได้ยินเสียงฝีเท้า น่าจะน่าจะ เดี๋ยวเรานะจะไปหาของ กดเลยดีกว่าไหม อย่า กลัว เสียงฝีเท้าอ่ะ กดเลยทุกคน
โดยป้านุ้ยอะไร
คนออกก็
ก็ว่าแม่แม่ไม่เชื่อเปิ้ล
โดนนี่มันก็เข้าไปเหมือนกัน
ละเรากดเลย
โดดขึ้นมานะ อยู่ข้างไปอยู่นั่นเลยปัจจุบัน ซึ่งมันไม่ตักไงไหมมันเล่นเร็วมันไม่ตักมันไม่เล่นมันไม่เล่นเลยเนี่ยมันไม่เล่นซึ่งแม่ว่ะเราใส่มันโดดขึ้นมาได้เพื่อว่ะ
โอ้ ถ้าใครจะ
ไปนั่งเล่นรถไปไอ้รถไปเงียบไป
เออ
ไปตาไปคลิปในรถไปเงียบกิ๊บไปเออ
แล้ว แล้วว่าเรานะ จะเปิดประตู
ไอ้เปิ้ล แม่ไม่เชื่อเปิ้ลว่าแม่มีนะเสื้อนี่มีนะแม่ว่าแม่ก็ว่าหลอกไหม
นะทุกคนรอแป๊บหนึ่ง
ไม่ได้หรอกไปล็อกไปไปไป
ไป
แม่ไม่เชื่อว่าแม่ไม่เชื่อเปิ้ลไม่เชื่อเปิ้ลเองนะ
เข้า ปิดประตูเลยน้องๆปิดประตู มัน มันน่าจะไปแล้วนะทุกคน
ชวนมาดิ
เสียง อันนี้คือ ที่คือกระเป๋า กลัวให้มาอยู่ด้านใน กลัวให้มาอยู่ด้านใน เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะทุกคน
อืม
ครับ เฮ้ย ไปได้ไหมอ่ะ ไปไม่ได้ ถ้าใครอ่านั้นว่าเราต้องอดทน เฮ้ย เสียงฝีเท้า
เออเอื้อนรับมา
ไม่มีเฮ้ยเฮ้ย เสียงแบบเฮ้ย เสียงฝีเท้าอ่ะ
แต่ว่านั้นน่ะมันตัวใหญ่แล้วก็ตัวอ้วนใช่ไหม
ใช่อ่ะ อีกแล้ว เสียงอะไรวะโอ้โหโอ้โหใครเดินวะ ต้องรีบเปิด ฉันว่าเกรฟพวกนี้เนี่ย มันจะไม่มีอะไรเลยเฮ้ย นี่คือกระเป๋าเหรอ กระเป๋าไม่ใช่มันเอากระป๋องกระป๋องอ่านผิด เราว่า เรา เปิดตรงนี้ไหมเฮ้ย ตรงนี้คือดูว่าเฮ้ย ห้องอะไรอะปิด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  ห้องอะไรอะ
อืม
เฮ้ย <coughs> ชิ้นส่วนกล้องดนตรี น่าจะขึ้นไปด้านบนแล้วแหละ แต่ว่าเรามีทางจุกแล้วค่ะทุกคน โอ้โหเสียงแบบนี้ ดังสนั่น เราจะเอากล้องอันนี้นะ ไปเอา โอ้ยเสียง เสียงแบบคุณลุงอ่ะ มันเปิดประตู โอ๊ย แกเอากูแม่ไม่ได้หรอกค่ะ โอ้ย ไม่ได้ยังไงอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
คือเลย
เอาอีกแล้วมันจะโฆษณาไปถึงไหนทุกคน